ไก่ว่างั้นนี่
มันขันมวนคือ เอ้ย
มันขันจั่งใด
เอ้ยก็เด้อเลย โลด
ลูกมันเด้บาดทีนี้
ลูกมันลงเด้อ
<laughs> บ่ได้พ้อเลยเนาะ
บ่อย มาเป็นหาเบิดพ่อก็เป็นหาตายลูกก็มาเป็นหาตายก็ อยู่เลยเก็บตำบาดเก็บตัวกับเขาไปแล้วบาดก็ไม่ เขาไม่เมื่อยเลี้ยงเลย ไม่เลี้ยงมันดอกเขาใช้บ้านเอามาให้กิน เออจำเจ้ามากก็เจ้ามันจะหัน ไม่เจ้ายอดไปที่เราก็เป็นเจ้าดี ก็เป็นเจ้าท่าเอ้าเอ้าเอ้า มาพี่มาพี่นี่เอ้าโชคเขาจริง เราไปโยนให้ ไม่กินแล้วก็แล้วทุกคนก็เจ้า จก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 เออเออเอ
เออ
อดู
<laughs> อ๋อ
โอ้ยเอาซ่อนคือยังยังว่า บ่มันสิไปเลี้ยงขายเอาเงินดาวค่ำ งูเรา เลี้ยงฟังขัน มันสร้างมันต่างไงจ้ะ แล้วมือแรกมาดำเบิดไอ้เกียกเงี้ยมั้ง แย่ขี่พูนไส้แย่ขี่เงี้ยขี่ยา เดี๋ยวมาตันบอกเอาสิต่างโคตร คือแดงจริงครึ่ง หอนกับพี่แล้วเจ้า โยมราชา หอนมัน ยังว่า พอจะสอนมันเป็นได้หอยใหญ่หาเงี้ย ไอ้ว่าอะไรดอกก็ไปยืมเพิ่นมาไว้หาเห็นแนว แล้วยืมไปก็ผันบ่ได้คือกันนะก็ได้ อะไรจะขันเออเออคือเมื่อกันเลย นี่ก็มันแบบว่าเนี่ย อ้าปากเงือกขึ้นสูง ว่าลงก็เห็นข้อดำๆเด้อ เออช่วย ค่อยพอออกได้บ้านเนี่ยโอ้ยพอทานเนี่ยอย่าไปเห็นกับมันเด้ออย่าไป ที่ไปขายเนี่ยโอ้ยข่อยแพงกันยังเลย ผมสิไปยืมรู้จัก ที่ผามือมาหายใกล้แม่อีก สมบอ ไม่ใช่แนวมันเลย เมื่อไรจักคน ข่อยเองข่อยก็บ่ได้ก็ได้บิ้วดอกแต่ว่าหลังเออลงขันน่ะ
คันบ่ม่วน
เออ ม่อนข่อยเลี้ยงมากซื้อมาขายเลี้ยงข่อยเลี้ยงตาเบิ่ง ก็จะไม่แลนน้ำคนดีแหละคนมาจะหายใจหน้าของทาง วัด ไปหน้าคน ไปเที่ยวก็นำเขาก็มาวัดกันจังหวัดไป ไปทาง แรงเขาเจ้าบอก อะไรมาโอ้ไก่ไก่บ่ใหญ่ไก่บ่ใหญ่เนี่ย โอ้ผู้สาวทำอะไรอยู่หนุ่นเด็กหน่อย เขาไม่บอกเขาไม่บอก แหลนมาเขาขันดื้อเขาเขาก็โยนเขาให้กิน กินเขาอิ่มเขามาเฮ้า แล้วเขาที่ได้จังว่าหอดแม่ข่อยกันอยู่บ้านนี่ แล้วเมื่อแล้วก็ที่ได้กันแล้วจมน้ำอยู่ บางทียังทานวุฒิ เขียวพอแดดเขียวหน้าไป รับหลาน โอ้มากก็จะว่าเมื่อยเบิด ตัวละเจ้าหาบาท เราเอาถ่ายตัวคู่หนึ่งถึงหนึ่งแม่หนึ่งเลย
ซื้อนำเพิ่นบ่
เออที่เพิ่นแล้ว
เอ้า เพิ่นว่าหมู่กันขอซื่อซื่อก็สิบ่ได้บ่
ก็เราก็ซื้อแล้วเพิ่นว่า เพิ่นก็เลี้ยงเพิ่นซื้อห้ามไม่กิน
เออ
เพิ่นห้ามเพิ่นมือดอกเพิ่นมีมา เขามาเพิ่นมาว่าใครหายากินดอกมาโตโต บาดก็จกห้ามแน่ก็จกเข้าไปแน่มา มาเพิ่นบ่นอนดินดอกนอนแตน
โอ้
ตาแตนนอน อย่างคือคักคือคักคือคัก
โอ้ เพิ่นเลี้ยงไปเฮ็ดหยังม้า
อุ้ย บ่มีรถตัวข้าวลงที่มาที่ประเทศ
อืม
ไปเมื่อนี้ก็สามบ้าน เที่ยงประเทศ บ่ายหนึ่ง ประเทศ บ่ายสามประเทศแล้วสามบ้านมัน เทศเทศมวนที่เราคนเราใส่มัน บ้านของเราหาโมงแรงจะได้เมื่อ เทศสมานแล้วก็ว่าแล้ว เอาลงไปหูม่วงใช้ทำ ใช้เม่งบานอยู่เทศ มวนใช้เพิ่นเทศมวน ลูกศิษย์เพิ่นก็ว่ายังผู้สมอยู่นี่ล่ะ บ่คือดอกหรอกยังผู้สมก็บ่คือเพิ่นดอกเทศไป คือเพิ่นจักน้อย
เอาไก่มันร้องนี่นะ
คือ
ไก่มันร้องนี่
เชื่อยังผู้ค่ำนั่น ผมบ่คือ ยังผู้ค่ำ แล้วก็ยังผู้อีหยังอีก สองคนน่ะ ลูกศิษย์เพิ่นยังน้อยอยู่ดอก ยังอื้อบ่
แม่น อึ่งอึ่งที่ร้องนี่
อึ่งหลายตัวในวัดพระธาน
ฮะ
อึ่งอยู่ในวัดนี่
นี่อื้ออยู่แล้วนี่
ครับน้ำแห้ง <laughs> น้ำแห้งมัน
อยู่แถวธาตุนั่นติ
เออ
มันน้ำบ่หงจักเทื่ออะไร <laughs> ฝนตกก็น้ำหงห้องอยู่
โอ้ยมันบ่ได้ฮ้องโอ้ยน้ำบ่ได้ว่า
อืม
พวกพี่ข่อยนอนฟังอยู่นี่ ไปขี่อาสาอยู่นี่ พี่ชายข่อยมาก้นไว้ นี่อยู่ริมทางนี่ ยามฝนตกข้อยก็นอนอยู่นี่ อึ่งเผาก็ มีอึ่งบักยางก็มี เขียดบักแดงก็มียามแลงชวนกันสิ
ของเป็นสดๆ
ข้อยก็ยังไปสายไปเฮ็ดมันเด้ออย่ามาใส่เด้อกูบ่ให้ใส่นี่ กูฟัง
อึ่งเผามันร้องจั่งใด
กูฟังมันฮ้องอึ่ง อึ่งอ่างอึ่งอ่างอึ่งอ่างอยู่ซั่นแหล้ว
อือ ร้องเซ็งกัน
เสียงเออ เขาก็บ่ใส่เลยล่ะ ภาษาจุบีบไปเผา มันมีเณรมาอยู่นำนี่ผู้หนึ่ง ให้เณรนอนอยู่ข้าง คันเขาบีบไฟคันไฟมาเจ้าบีบไฟฉายลัดเตอร์ตัวน่ะ
<laughs>
ยายเขาเฮ็ดของมันนี่ล่ะมันฮ้องมีอะไร
เณรก็สิบ่หลับจักเทื่อบ่เนาะ
บาดนี้ ยามเดือนสิบเอ็ดสิบสองนั่นน้ำบก มันสร้างมีปลาตัวเฮายังมีปลาคอไหม
โอ้ขึ้นมา
มันลงสาอยู่ไหม
ครับ
น้ำบกก็ไม่ได้บาดเป็นปลาบืนปลาคอเอ้ยเจ้าซ้ำบกขาเนี่ย นี่มันเสาเบิ้งน้ำรอนี่มันบืนขึ้นมาเทียสามตัวเทียสองตัวปลาคอใหญ่
อืมไปหาน้ำ
มันมันน้ำที่บกมันบืนขึ้นจากสา
อืม ไปหาน้องน้ำอยู่ก่อน
อืม บ้านเราเห็นทางอยู่หันด้วยนี่ทางน้อยเรา ถ้าถาทางน้ำมีห้วยให้หัวให้ห้วยเรา เดี๋ยวเด็กหน่อยลูกหลานเขาถมเขาจ้ะ ต้องไปว่าไร ไปเขียนว่าทูอย่าถมเด้ อย่ามเจ้าปลาเข็งมาลง ทางน่ะ ของว่าปูนเห็ดปูเห็ดบ่อปอกมัน ปลาเข็งสามสามนิ้วสามสองนิ้ว เอาเพียงย้อนบาทเดียวเดี๋ยวคือคู่ ทำมือแล้วว่าอยากกินบ่ไปหาก็ ลูกเคยไปอะไรยิงกับคู่แล้วก็ ยายไว้มาถึงถึงอยู่เมื่อ เทหมอ ไปว่าไว้ถมเลยเขาถมบ่จักเขาถามว่ายังอยู่เลยล่ะ มีชายก็เห็นไว้ ไอ้บ่ยังกินไปบอกเขา เขาต้มมาให้ปลาเข็งปลาคอหน่อยซ้อมโปรตีน สั่งไว้ใหญ่ดอก เอาปูนเฮ็ดปอกมันข้าวน่ะ เราเฮ็ดไว้ ที่ช่วยใหญ่ย่างอยู่เราก็มือ เจ้ามีปลาบ่มียานบ่มีคือแต่ก่อนอยู่ เขาปลูกมะเขียบปลูกมะม่วงหอบแน่นจริงๆ เป็นภูมิยานบ่มีคือแต่กี้อยู่ มีแต่กี่สาอยู่ใกล้ริมทางอยู่โว้ย หอดกุ้งหอดเข่งก็มีแล้วปลาหมัดปลาซิว ปลาเข็ง มันก็หลายปลาเข็งเลยล่ะ
กินกับตำบักหุ่งตั่วจั่งแซ่บ
อืม
มันมันดี
ยาม ยามแรงเขาก็มา ตักน้ำไปกล้วยหัวอยู่ที่ได้โต ตายแล้วก็มันจะนอนเล่นอยู่วัดน้ำโต ว่าถึงเก่าที่มันตัว แปดสิบกว่าแล้วตาย
อ้ายบ่
อืม แปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดเนี่ย อันเมื่อมีกินแล้วมีกินแล้วเราเลยกินเขาขันเขาย่างแล้วว่า ไอ้พวกนี้แล้วก็ตักเอาวิ่งไปตักกันละ ต้มปลาเข็งปลาคอมาให้ มาคนเขาก็ต้องเริ่มเลี้ยงไก่พันธุ์ เลี้ยงไก่ขายนะ ไก่ฟาร์ม ว่าลูกเขยมันก็เลี้ยงไก่ หลานเราก็เลี้ยงไก่ โอ้ยมันจะกระโถมจะไก่มาวัดโตเลย
<laughs>
มันบ่แซ่บไก่เนี่ย กินได้แล้วที่ได้เลย บ่แซ่บมันกินสองข้าวมันเท่าเลย แปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแล้วเราเสีย
อืม